ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ก่อนอื่นเลยต้องขอเรียนท่านผู้ฟังทุกท่าน ตอนนี้ทางเราได้มีช่องทางการติดตามรับฟังเพิ่มเติม ผ่านทางเพจ Facebook ใช้ชื่อเพจว่าสายกลางทางธรรม ฝากท่านผู้ฟังกดติดตาม กดถูกใจเพจของทางเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานได้จัดทำเผยแผ่ธรรมะ คำสอนดีๆจากครูบาอาจารย์ การให้ธรรมะเป็นทาน ถือเป็นการให้ทานที่ได้บุญสูงสุด เพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมอนุโมทนาบุญ และส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ ก็ถือเป็นการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่เช่นกัน สำหรับหัวข้อในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของชีวิตคู่ ว่าคู่ของคุณนั้นเป็นคู่กันหรือคู่กรรม เรามาดูว่าคู่เวรคู่กรรมยิ่งอยู่ยิ่งทุกข์ ตกต่ำ ขัดสน มีอะไรบ้าง สำหรับใครที่รู้ตัวว่ามีความรัก แต่ทุกข์หนักเหลือเกิน ยิ่งอยู่ด้วยกันชีวิตยิ่งพากันตกต่ำ บางคนถูกเขาตบตีทำร้าย ก็ยังจะรัก เลิกขาดจากกันไม่ได้ คุณเชื่อหรือไม่ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นด้วยแรงกรรม วันนี้เราได้นำวิธีดูคู่เวรคู่กรรม ตามคำแนะนำของหมอจุ๊บโหราศาสตร์ เลขะพราการมาฝากกันว่าคู่ของคุณจะเข้าข่ายหรือไม่ กรณีแรกเป็นคู่กรรมรุนแรงให้ระมัดระวังจะเกิดขึ้นในชีวิต โดยปกติไม่เกินหนึ่งครั้ง แล้วมักจะไม่เจอลักษณะนี้อีก หนึ่ง ตอนเจอกันรู้สึกหลงมากๆ กินไม่ได้นอนไม่หลับ ใจสั่น มีอาการมากผิดปกติ ต้องเจอให้ได้ ไม่ได้เจอแทบขาดใจ สอง คบกันเร็ว ในช่วงแรก หวานมาก หวานออกสื่อ รักกันปานจะกลืนกิน ต่างทุ่มเทให้ความรักแก่กันและกัน จนหมดหัวใจ ต้องการอะไรจัดให้หมด สาม รักกันไม่ลืมหูลืมตา มองไม่เห็นใครนอกจากคู่ตัวเอง ขาดกันไม่ได้ ต้องเจอหรือคุยกันทุกวัน ขี้หึงสุดๆ มีอะไรนิดหน่อยระแวงทันที มักรักกันมากจนไม่มีปัญหา เพื่อนหรือใครเตือนก็ไม่ฟัง สี่ หมดโปรไว ประมาณหกเดือนหรือไม่เกินปีเริ่มออกลาย เริ่มมีการทะเลาะเบาะแว้ง ความเห็นไม่ตรงกัน ฉุนเฉียวรุนแรง คำพูดแรงๆที่ไม่เคยได้ยินก็เริ่มมีออกมา ห้า ช่วงแห่งน้ำตา มีการร้องไห้แทบทุกเดือนทุกอาทิตย์ หรือวันเว้นวัน โดยส่วนใหญ่ฝ่ายหญิงมักรับกรรม ทะเลาะรุนแรง จนบางครั้งลงไม้ลงมือ หก แม้จะรองรับอารมณ์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่กลับทำใจเลิกยากมาก หากต้องจากกัน ขอตายดีกว่า เจ็ด เมื่อต้องเลิกกันจริงๆ ร้องไห้หนักเกินหนึ่งเดือนหรือแรมปี จะทนเห็นคนรักมีคนใหม่ไม่ได้ ปวดใจอย่างหนัก กระสับกระส่าย ไม่สามารถทำงาน หรือทำอะไรต่อไปได้ กรณีกรรมสะสมรุนแรง จะเกิดความรู้สึกอยากฆ่าตัวตาย หรือเกิดความรู้สึกต้องมีใครคนใดคนหนึ่ง จากโลกนี้ไป ไม่งั้นจะทำใจไม่ได้ หากเกิดเจ็ดกรณีนี้อยู่ให้หาวิธีเลิกกันด้วยดี จะมีคนใหม่เข้ามาในไม่ช้า จะเป็นคนที่ดีขึ้น และมีโอกาสเป็นคู่แท้มากขึ้น และสำหรับกรณีถัดมาเป็นสัญญาณคู่กรรมทั่วไป ซึ่งเกิดจากหลายๆกรรมที่ทำร่วมกันมา แต่ละคนจะเจอไม่เหมือนกัน พบได้ทั่วไป แม้คู่แท้ แต่หากติดกรรมก็เจอลักษณะนี้เช่นเดียวกัน หนึ่ง ความสัมพันธ์คลุมเครือตลอดเวลา รู้สึกไม่เติมเต็ม สอง กินแรงกัน มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องลำบากตลอดเวลา ในขณะที่อีกฝ่ายใช้ชีวิตอย่างสบาย สาม รักกันแต่เพื่อนหรือพ่อแม่พี่น้อง ญาติผู้ใหญ่กีดกัน มีอุปสรรคต่างๆนานา สี่ ชีวิตหลังจากแต่งงานมีแต่ดวงตกลง ห้า ยิ่งคบยิ่งจน หนี้บาน มีแต่ล่มจม หก มีบุตรยาก เจ็ด มีลับลมคมในต่อกันตลอดเวลา แปด ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ต่างคนต่างทำงาน เจอกันก็มืดค่ำ เก้า เจอกันอย่างมากสัปดาห์ละครั้ง อยู่กันคนละที่คนละจังหวัด อยากอยู่ด้วยกันตลอดแต่ทำไม่ได้ สิบ อยากทำดีต่อกันแต่ไม่รู้ทำไมชอบทำให้อีกฝ่ายเสียใจโดยไม่ตั้งใจ สิบเอ็ด มีมือที่สามเข้ามาเป็นระยะแก้ไม่หาย กรรมต่างๆที่เกิดจากคู่สามารถแก้ได้หากหมั่นทำบุญร่วมกันบ่อยๆ หากเกิดกรณีตามนี้และรุนแรงมากให้หมั่นร่วมกันทำบุญ ชีวิตคู่ก็จะค่อยๆดีขึ้น แต่ถ้าหากหลายข้อเกินไปอาจเป็นสัญญาณว่าคงจะไปกันไม่รอด อยู่ด้วยกันแล้วไปไม่รอด แปลว่าเอาแต่ใช้บุญเก่าไม่ร่วมกันสร้างบุญใหม่ ปัจจัยส่งของบุญเก่ามีบทบาทสำคัญมาก แต่อีกส่วนคือปัจจัยสร้างของบุญใหม่ก็มีบทบาทสำคัญไม่แพ้กัน หรืออาจจะเหนือกว่าบทบาทของบุญเก่าเสียอีก เอาคนสองคนมาอยู่ด้วยกัน ไม่ว่าจะชาตินี้หรือชาติไหน อย่างไรก็ต้องมีเรื่องที่เห็นไม่ตรงกัน อย่างไรก็ต้องทะเลาะเบาะแว้งกัน อย่างไรก็ต้องมีระเบิดเวลารออยู่ เป็นไปไม่ได้ที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน แบบตื่นเช้าไปวัด สายหน่อยเลี้ยงเด็กกำพร้า เที่ยงเที่ยงตั้งโรงทาน เลี้ยงรากหญ้าสิบทิศ ตกเย็นช่วยกันแจกหนังสือธรรมะ ชีวิตคู่มีแต่ทำบุญ ทำบุญ ทำบุญทุกวัน พอเกิดเรื่อง โทสะจะกดดันให้มนุษย์ทุกคน คู่รักทุกคู่ อยากตีโพยตีพาย โวยวายใส่กัน หลายครั้งที่ต้องเลิกคบหรือแยกทาง หาใช่เพราะมีบุญเก่าร่วมกันมา แต่เพราะไม่มีบุญใหม่ร่วมกันสร้าง คนตั้งใจเป็นคู่บุญกัน จะรู้ทันความกดดันชนิดนั้น และตั้งใจจะระงับอาการของตัวเองก่อนลุกลาม กับทั้งจริงใจจะผ่อนหนักให้เป็นเบาร่วมกัน ถ้ารู้ทางกรรมเสียหน่อย ตอนกลับมาดีกันอีกที ให้ต่ออายุรักด้วยความตั้งใจร่วมกัน ที่จะละบาปละเวร เลิกแล้วต่อกัน เปลี่ยนเป็นตั้งหน้าตั้งตา คิดดี พูดดี ทำดีต่อกัน พอชนะโทสะที่มีต่อกันเองได้ คุณจะรู้สึกเหมือนไม่มีเรื่องอะไร ชะตาร้ายแค่ไหน ที่ผ่านไปด้วยกันไม่ได้ ยิ่งวันทางจะยิ่งโล่งขึ้น ที่ชะตากำหนดไว้ให้ร้าย ก็อาจจะกลายเป็นดี ที่ชะตากำหนดไว้ให้ดี ก็อาจจะกลายเป็นดีที่สุด เอาคนสองคนที่ชอบเปลี่ยนเรื่องร้าย ให้กลายเป็นดี มาอยู่ด้วยกัน จะได้คู่บุญขึ้นมาคู่หนึ่ง สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณที่มาเนื้อหาข้อมูล มาณที่นี้ที่ได้เรียบเรียงเนื้อหาดีๆแบบนี้ มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน และขอขอบพระคุณขออนุโมทนาสาธุกับท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังในครั้งนี้ ขอให้ท่านผู้ฟังประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดี อยู่ในศีลในธรรม คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ